ธาตุพระอานนท์
อืมพระอานนท์
ครับ
หมายความว่าไงว่าพระอานนท์
พระอานนท์เพิ่นก็ เป็นเมืองเป็นพระมาแต่อยู่ฝั่งลาวนะครับ
จำได้
พระอานนท์ ว่ามันประวัติอยู่ใน เพิ่น มากราบพระธาตุอานนท์ครับนมัสการหลวงพ่อ อ๋อพระธาตุพระธาตุ
มหาธาตุ
ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ ขอเจริญสุขเจริญพรครับญาติโยมคณะ
แสดงว่า
พระภิกษุสงฆ์
ตอนนั้นวัดอยู่วัดนี้
ครับ ขอกราบ คณะพระสงฆ์และญาติโยมศิษยานุศิษย์ จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้มาร่วมสักการะองค์พระธาตุพระอานนท์ ณ วัด พระธาตุพระอารามหลวงจังหวัดยโสธร วันนี้มาสอง รถบัสนะครับ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ นำ ญาติโยมได้มาเที่ยวนะครับ มากราบไหว้ พระอานนท์
เชิญญาติโยมเอาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่เด้อโยมเด้อ ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่ เชิญญาติโยมเอาดอกไม้ธูปเทียน เอาดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียน จังสิได้ไหว้ประทักษิณพระธาตุอานนท์โยม พระโค สันติสุทธิวิมลเพิ่นว่าอยากเวียนเทียนจักรอบหนึ่ง ก็ฮ้อนก็ดอนะนี่หรือเอาเครื่องรอบ ดอกไม้ธูปเทียนก่อนโยม อ่า อืม
มาแม่มามามา จังไว้ค่ะสวัสดีค่ะ มามา มามา สวัสดีค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมนะครับที่ได้มาร่วม
แต่ว่าอยู่กันใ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 นพระธาตุ
ทำบุญ
ได้ได้ครับเพราะว่า
สักการะองค์พระธาตุนะครับ
ถอด กำลังถอด แต่ว่าขาขึ้นพระอุโบสถถอดรองเท้าแค่นั้นนะครับ
ฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ
แม่ครับแม่สะอ้อมมีพระกำแพงกำแพงเขาบนต้องถอดแต่ว่าถ้าขึ้นพระอุโบสถไปกับพระพุทธโลกนาถมหาราชยโสธรนั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ที่เว้าอย่างกับเพื่อนเว้าได้เลยครับ แม่นั่นของจริงเลยแหละ แม่ที่แม่ตั้งใจมากราบมาไหว้สิ่งที่แม่จะทำบุญสิ่งที่ขอสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการนั่นคุยกับเพื่อนได้เลยครับ ในพระอุโบสถนะครับ ถึงในท่านพระอุโบสถแล้วเนี่ยนั่นทองคำของจริงเนี่ยนะแม่
แม่ขาวและแม่ชี
ไปลงมากราบพระอานนท์ก็ได้พระธาตุเท่าก็ได้เขาขึ้นไปทั้งพระอุโบสถก่อนตรงนั้นตรงสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่จำคำผมไว้เด้อ
และพ่อลูกหลาน ศิษยานุศิษย์ จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดได้มาสักการะองค์พระธาตุพระอานนท์
ไปวัดใดให้ไปพระอุโบสถก่อน
แห่ง เมืองจังหวัดยโสธร วัดเจ้าคณะจังหวัดยโสธรนะครับ
ถ้าไม่มีพระอุโบสถเข้าไปไหว้ พระอยู่ในศาลา สงฆ์ที ถ้าเปรียบเทียบก็คือจังศาลาตรงนั้น เป็นศาลาฉันหรือศาลาทำวัด อืมจอดได้เลยได้จอดเลย
โยม
เบิร์ดเบิร์ดก็ไปยังครับไปกราบได้ไหล
บ่ไปเรียน บ่ไปเรียน
เทียบก่อนออกเงินกันได้
อ๋อมันได้ตามนั้นแล้ว โอ้โหเพิ่นยังอยู่ตรงไหนเนาะว่าเพิ่นได้ขึ้นไป ฮะ
เป็นยังแม่
ขึ้นมา
เขาตั้งใจเขานอกนอกมาแล้วได้บุญเบิดแม่เชื่อผมเนี่ย
ก็
ถ้าเราตั้งใจ
ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กายวาจาใจนอกนอกมาได้เบิดครับ ก็จะเข้ามากราบสถานที่ที่
อิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะโยมนะไปเรื่อยๆ
ป้าได้เวลาได้
แต่นี้ก็ขอกราบ โยมถอดรองเท้าด้านนอกนะ ไม่ห่อน นะบ่เป็นหยังผู้ใดห่อนก็บ่ต้องถอด
ใส่รองเท้าเข้าไปได้ด้วยครับ ใส่ใส่ใส่เข้าไปได้ครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ครับถ้ามันร้อน ว่าเป็นพื้นกระเบื้องอะครับ
พระครูว่าใส่รองเท้าเข้าไปได้
ใส่รองเท้าเข้าไปได้นะครับ ว่าเป็นพื้นกระเบื้องครับมันร้อนนะครับ ใส่ อนุโมทนาสาธุนะครับ ศิษยานุศิษย์ จากอำเภอโพนทองนะครับ
จัตตาริปุริสายุคานิอา ปุริสาปุคาราเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ นายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรังโยอนุตตรังปุญญาเตตังโลกัสสะ ติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู ปุริสธรรมสารติสัทธา
ขณะนี้ญาติโยมและคณะพระภิกษุสงฆ์นะครับได้พาญาติโยมได้ นำบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้มา สักการะเวียนเทียนรอบอุโบสถรอบวิหารเจดีย์พระธาตุองค์พระธาตุพระอานนท์แห่ง จังหวัดยโสธร วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีงามดีเป็น วัน น่าจะเป็นวัน ที่เท่าไหร่
ภะคะวะโต
ตรงใกล้กับวันพระ
สาวกสังโฆ
สิบสี่ค่ำ
ญายะปฏิปัน ภะคะวะโต
ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยม
สาวก สังโฆ
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพนทองนะครับ
ปัน ภะคะวะโต ยะทิทังจัตตาริปุริสา อัฏฐาปุริสาปุ สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อา หินัย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อัญช ลิกรณิโย อนุตตรังปุญ เจตังโลกัสส ติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจาปิ เจตสาจา อานันทเถระสะ ธาตุง อภิวาทยามะ ทีปะทูปา ทิสการะวเสนะ อานันทเถระสะ ธาตุง อภิปูชยามะ ตัสสานุภาเวนะ สุขัง สัพพทา สัพพัญจะ สุขัง สียตัง อเสสกัง สาธุ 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 อนุโมทามิ เดินไปที่ข้างหน้าที่องค์พระ เถระพระอานนท์
ข้างหน้า
เถระเดินมาทางนี้กันครับ
ได้ได้ทั้งสององค์ครับวันนี้เพิ่งองค์ใหม่ เพิ่งมาถวาย
องค์
องค์นี้ก็ได้องค์นั้นก็ได้ได้สององค์ เวลาสาธุขอจบไลฟ์สด ใน YouTube เพียงแค่นี้นะครับ
ก็ได้